The winner Best Catch and Release Video Award is number sixty-eight. Congratulations คุณพรทวีสมฤทธิราชค่ะ เรียนเชิญนะเราเนี่ยส่งภาพวิดีโอนะคะ ทั้งหมด เจ็ด คลิปเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ การจับและปล่อยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่ช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์ปลาที่สวยงามของประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ The winner Owner Hook Choice Award is number one hundred. ขอแสดงความยินดีกับคุณ
One hundred even crab, one hundred crab. Wow.
จาตุรงค์ตาการวิทย์ค่ะ
Number one hundred.
โอ้โห
Yeah!
สองรางวัลไปเลย สุดยอดมากนะคะ โอเค one two three big smile. The second half of the award ceremony. I hope you are having a great time tonight. We will announce the winner very soon. Before we announce the winner. สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ ของพิธีมอบรางวัลของเราค่ะ วันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกสนานกับปาร์ตี้ของเราค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ มีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของเราค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนิรุตเอคารค่ะ คุณนิรุตนะคะ ด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับคุณนิรุตด้วยค่ะ Let's give a big round for him.
ก็เราผมนิรุตนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ เค เอ เอ็น Corporation นะครับนี่เป็นปีที่ สิบสอง ที่เราร่วมมือกับ Duo ในตลาดเมืองไทยนะครับ แล้วก็
The third place winner, congratulations, number fifty-nine Mister ปิยวัฒน์คุณปิยวัฒน์ค่ะ พกพาสะดวกนะคะ ขึ้นเครื่องได้ ตกปลาได้ทั่วโลกนะคะ จาก Duo Le Shark ค่ะ และอีกหนึ่งรางวัลของเรานะคะ เป็น โอเค จีนี่ซัง let's say hi. Congratulations, entry number forty-seven Mister ชวันเทพทิพย์ Congratulations. Wow. ยังมีในส่วนของกล่องตกปลาเมโฮ บี เอ็ม นะคะ เจ็ดพัน แล้วก็คันเบ็ดท่องเที่ยวแบบพกพาสามท่อนนะคะ จาก Duo Le Shark ที่ The winner is number one hundred sixty-seven ขอแสดงความยินดีกับคุณนวรัตน์แชมเปี้ยนของเราอย่างเป็นทางการกับ Fang Cup สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวหลังรับรางวัล ขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกสักนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้ทุกท่านรู้สึกยังไงบ้าง Congratulations ยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลวันนี้ แล้วก็ยินดีกับคุณนวรัตน์ด้วยค่ะ เย้วู้เย้ โอเค Fang Cup สองพันยี่สิบห้า เฮ้